แล้วก็เลื่อนจากเพื่อนเป็นแฟนก็เลยมาจองหน้าเฟซเป็นอัปเดตอะไรคนควง
ไม่เจอเราหลายงานคงคิดถึงจัดเลย ทำอะไร
เป็นแฟนจะถูกใจ
ไม่ชอบเลย กลับไปดีกว่ายุพิน
แล้วไปเลื่อนเป็นแฟน
อย่ามาทำแบบนี้เลย ทำไม
แต่เดดัดแต่เดดัดดัด
ดูทำเข้าบอกให้กลับไง
คนเหงาจะได้ไหมแต่ดีเด็ด
อย่ามาทำแบบนี้ขอร้อง
แต่ดีเด็ดดีเด็ด
นี่
ถึงจะแอบทักเขาเป็นเพื่อนไหม
เฮ้ยหยุด สโหนไม่เห็นเข้า เลย
อยากจะมีคนมาในไทม์ไลน์
โอ้โห
อ่อนเมื่อไรจะกดไลค์กดแชร์
ทำไม เสียงดีด้วย
แต่ดีเด็ดแต่ดีเด็ดดีเด็ดช่วยรับแอดคนเหงาได้ไหม
เงียบเดี๋ยวนี้นะ พี่ต้องการความรักจากเจ้า กลับไปดีกว่า
แต่ดีเด็ดแต่ดีเด็ดดีเด็ด
พี่บอกพี่กลับไป
ถึงจะแอดทักเขาเป็นเพื่อนไหม
ต่อไปเพลงครับของน้องกรรัก
ไลน์กดแชร์ ให้
เร็ว
มันแรงไปเหรอ
แรงไป จะแต่อินเท
ไม่ได้ใช่ไหม จะหยุดหรือไม่หยุด
ยุค
พี่บอกให้หยุดไง
เฟซบุ๊กและในทุกครัวเรือน
ว่าพวกนี้หยุดเดี๋ยวนี้
ไม่ชอบเพลงนี้หรอ
ไม่ชอบ
ถ้าไม่ชอบเวอร์ชันเขาร้องอ่ะก็กดดอกจันหนึ่งสองสามแปดสี่หนึ่งหนึ่งโทรออกก็ได้นะ
เฮ้ย เขามีโปรโมทขนาดนี้เลยเหรอ
เค เค Box ก็มีนะ เค เค Box ก็มีเวอร์ชันดวงเก้าไว้ถ้าไม่ชอบเขาร้องอ่ะ
คือทำอ้อนขนาดนี้โอ้แต่
ชอบไหมเนี่ยเพลงเนี้ย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเพลงนี้เหรอ ลำบากจริงนะเวลาเดินทางแม้
ดูทำเข้า
ยากจังเวลานั่งรถเมล์จะข้ามถนนหรือทางมาลายโอ้ยยิ่งยากใหญ่เพราะไม่มีใครจูงมือ
ทำไม อ๋อ
อีกบทเพลงครับของนางเอกดวงเก้า
ขาดคนจูงมือเหรอ
ใช่
ลูกสาวพ่อแก่นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ
ตอนเด็กๆจะไปไหนที่หนูมั่นใจเต็มที่เพราะมีคนจูงมือทั้งพ่อแม่แกคอยเอาใจข้างขวาข้างซ้ายไม่เคยลงเคยดื้อ
ทำไม อย่ามาทำหน้าเกลียดแต่คนอื่นเห็นเข้า ดูทำก็สิ ยุพิน ทำไม
แต่ตอนนี้
อะไรอ่ะ อุ๊ย มาจูบเขาได้ยังไงเนี่ยเขาเสียหมดเลย พี่ขอร้องหยุดเดี๋ยวนี้
อยากอยากผ่านทางทีวี
จะหยุดไม่หยุด
ช่วยหนูทีหนู
ไม่หยุดใช่ไหมได้